ฮัลโหล
เย้กลับมาแล้วครับ
เฮ้ยประโยคแรกเลยคิดถึงมาก
คิดถึงคนดู
ไม่รู้ว่าคนดูคิดถึงเราไหมแต่เราคิดถึงคนดูมาก
เราคิดถึงกันเองไหม
君の虜になってしまえばきっと。
เราก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
โอ้ย
เออ
เนื่องจากโควิดเราก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะแต่วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีเราจะมา unpack unbox unbox
Unbox unpack อะไรวะ
นี่ก็ un
ทุกคนส่วนมากจะ work from home ใช่ไหมพวกเราก็ work from home ก็เลยจะมา unboxing เก้าอี้ทำงานใหม่
ถูก
ใครประกอบ
มีอยู่คนเดียว คนนี้ไม่ทำอะไรแน่ๆเออให้พี่ทีมประกอบบ้างได้ปะ
วันนี้อาจจะลองเปลี่ยนใหม่ไหมให้พี่ทีมประกอบบ้าง
ไม่ได้
อ๋องอยู่
ไม่ได้
<laughs> อ๋อง
ปวดหลังมากเลยตอนนี้ปวดหลังปวดหลัง
ตอแหลมากค่ะ
ปวดหลังอยากได้เก้าอี้ทำงานใหม่
ไปหยิบเก้าอี้มา
มาแล้วครับเก้าอี้ใหม่มาแล้วครับทีอย่าไปนั่งทับสิไปนั่งทับเก้าอี้ใหม่ได้ไงล่ะ เย้
ไป
Future Lab เซเว่น ดี ปรับเบาะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
หกสิบองศาเว้ยร้อยหกสิบ
ร้อย
เป็นคนเอามาแล้วจำไม่ได้ได้ไงในนี้มีอะไรบ้างอ่ะ
อยู่ตรงนี้
อันนี้น่าจะเป็นขา
ไม่รู้
โหหนักว่ะ
ล้อหรืออะไรวะ อย่างแรกที่เปิดมาเจอนะครับ นี่เลยครับ พนักพิง สาม ดี นี่
ไม่ล้มไม่ไหวสักอันเลยหนักฉันแกะนี้แล้วกัน
จะยกกล่องมาขึ้นเลย อันนี้เป็นที่เท้าแขนครับ
เฮ้ย
มาดู
ขณะนี้ขอให้ทุกท่าน
นี่คืออะไร
<laughs> ขอให้ทุกท่านนั่งประจำที่ได้แล้วนะครับ
ไม่ใช่เหรอ
ห่อบับเบิ้ลมาอย่างดี
อันนี้กัน อันนี้
อุปกรณ์เขาแบบไม่ธรรมดานะเนี่ย
เราจะมี
ว้า
ขา
อย่าตีหัวฉันนะ
อลูมิเนียมห้าแฉก เฮ้ยอันนี้หยุดเล่นขาอลูมิเนียมห้าแฉกครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อันนี้เบาะนะครับห่อมาอย่างดีเลย หนักว่ะ
โอ้โห
หนักทุกอย่างเลยอะฉันแบบไม่ช่วยแล้วกันนะนั่ง
หนักจริง
โอ้โห
รอ
เบาะรองนั่ง แล้วก็อันสุดท้ายครับจากกล่องนี้ก็คือเบาะ อ้าวใครประกอบ
เกมไงเขามีคู่มือมาให้ด้วย
นี่ระยะ
เป็นภาษา
นี่ สาธิต
ไหนอันนี้ฉีเชี่ยวไช่ปวน
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นแบบใบรับประกันหรืออะไรสักอย่างมั้ง
อืม
เขามีอะไรมาให้บ้าง
มา
เขามีคู่มือน็อตที่ต้องใช้ เขามีภาษาอังกฤษให้อยู่นะครับ อยู่ข้างใน มันเป็นภาษาอังกฤษ
เขามีอะไร
อ๋อหลัง one two three อ๋อสบายแล้ว ไม่ต้องทำแล้ว
อ๋ออันนี้คือบอก
ว้า
คุณ คุณเบรกมาขนาดนี้คุณยกไม่ขึ้นจริงเหรอ
เฮ้
เอ้ยอะเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมรถหรืออะไร
พาวเวอร์มาก
เออเวอร์มาก
เหมือนเก่งนะเหมือนเก่งนะ
อืม
เฮ้ยบอกมันดูนุ่มนิ่มอ่ะ
อ่า
ตอนนี้เราประกอบไปครึ่งทางแล้วนะครับวางขาละวางเบาะละเข้มกำลังจะประกอบตัวพนักพิงข้างหลังจากที่เราสัมผัสมาเนี่ยอุปกรณ์แข็งแรงมาก
ประกอบง่ายเหมือนกันนะ เรารอผู้ชายประกอบนะเดี๋ยวเรารอนั่งไม่ทำแล้วทำแค่นี้แหละหนักมาก
เขามีไขควงให้นะทุกคนไม่ไม่ต้องห่วงนะครับ
เออไม่ต้องห่วง
เป็นประแจหกแฉกนะครับหกแฉกเห็นไหมอ่ะให้ดูแบรนด์หน่อยแล้วกันนะ future Lab นะครับไปประกอบต่อ
วัสดุดูดีนะไม่แย่เลยนะ
อันนี้ครับเสียบลงไปปรึ้ม
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
อะไร
ขันน็อตยัง
อ่าน็อตกันแป๊บนึงนะ
เฮ้ยนุ่มมากอ่ะ
เออดูง่ายนะ
นี่เอาจริงๆไม่คิดเหมือนกันนะว่าแบบเราต้องมาประกอบเก้าอี้เองอ่ะแต่พอดูอุปกรณ์หรือว่าเครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งนิ่ง
ข้างในอ่ะ
พี่ยกขึ้นดิ
ๆยกยกก่อน เฮ้ย
เฮ้ยเก้าอี้มันสบายเลย
มีคนหาวเว้ย
มันสบายอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้นั่งเลยอ่ะโอ้
อะไร อีอีคนนี้คือนั่งขันอยู่
ยอยากนั่งบ้าง
ไอ้นี่คือนอนหาวโอ้
ก็มันสบาย
อยากนั่งบ้างอ่ะ
อันนี้สบายจริง
ความเท่าเทียม
ไปไหนต่อครับแขนแขนมา
อ่ะ แขน
ยังไงอ่ะ
แขนมาแล้วหนึ่งข้าง
ใจคอคุณอ่ะจะไม่ลงจากเก้าอี้เลยใช่ไหมชอบชอบชอบความสบาย
ดูนะพอเราเอนปุ๊บโอ้โหมือมาด้วยรองรับสรีระมากอ่ะสุดยอดเจ๋งจริง
อันนี้เจ๋งจริง
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ชอบมากเลย mechanic เขาดีมากนะ
เพราะปกติอันอื่นอ่ะมันจะแยกมันจะเป็นส่วนที่ติดกับเก้าอี้
ใช่ ใช่อันนี้แขนไปด้วยเลยอ่ะ
มาซ้อนจอดร่วม
เก้าอี้กลัวเลื่อนไปเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวเก้าอี้
นั่งให้ ทุเรศมาก ไม่ได้ช่วยอะไรเลยคนละ
เออกลัวเก้าอี้เลื่อน
แล้วทำ
อืม ช่วยอะไรไหม
ช่วยลุกออกไปก่อนได้ไหมช่วยแบบว่าอยู่นิ่งๆ
จะเสร็จแล้วอ่ะเหลือติดติดคอแล้วก็
เย้มาเอาคอมาเดี๋ยวพี่ติดคอให้
กับ กับติดเบาะ
นี่นะครับ
ไม่มีอารมณ์ขันเลย เหมือนจะข้าม step หนึ่งนะแต่ไม่แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไร
ข้างบนยังไม่ทำอะไรเลยนะ
จับอยู่ไงโอ้โห
จับยังไงจับ การประกอบนี้มันไม่ได้ยากนะ
อันนี้ปุ่มไม่ทำอะไรวะ
ปุ่มไว้ปรับคอขึ้นลงไง common sense
Common sense ด้วย
โดนด่าแล้วหนึ่ง
เฮ้ยขึ้นมา
เอาอีกเส้นหนึ่ง
อ๋อนี่ก็ลอง
ก็คือรองหลัง
ลองหลังมีที่รองอยู่แล้วตรงนี้
นี้
ใช่
ผ้านะปรึส
เฮ้ย ต้องเอามา
แล้วก็เอาเบาะใส่หลบไปหลบไปเราอะ
ต้องมาลอยเข้ามาใน
ต้องมาร้อยเข้ามาในหมอนอ่า ดันขึ้นมา
เสร็จแล้วก็มาล็อกข้างหลังตรงนี้ นี่
โอเค
เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ
นี่คือประกอบเสร็จแล้วฉันก็จะนั่งไม่เห็นเอทำไมเราลองไม่ได้อะ
เราล็อกไว้ ที่ล็อกอยู่นี่ครับว้าว ฟังก์ชันพอดึงขึ้นสุดอ่ะคือเบาะจะไม่มีการล็อกและแกเอียงไปตรงไหนปุ๊บแล้วก็อยากได้ตรงไหนแล้วก็
มาเอียงให้คนดูดูดิเปิบเปิบดีประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบละนี่หนึ่งร้อยสามสิบ นี่หนึ่งร้อยสี่สิบนี่หนึ่งร้อยห้าสิบนี่หนึ่งร้อยหกสิบ
น่ากลัวตรงตรง
ค่าจ้างหรือว่า
กะโดยประมาณเองแต่ว่าจริงๆ product เขาบอกว่าปรับเอียงได้หนึ่งร้อยหกสิบองศาเยอะมากนะ
ฉันชอบตรงแขนนี้ด้วยมันแบบมันไหลตาม
เออเนี่ยลองดูแขนดิอย่างที่เราบอกอ่ะดูดิ
คือคือมันดีจริงๆนะ
สมมติเรานั่งไม่เมื่อยใช่ไหมอ่ะพอเรารู้สึกว่าเมื่อยแล้วอยากจะพิงอยากจะเอนเนี่ยแขนมันปรับโยกปื๊ดอย่างเงี้ย
เขาบอกว่ามันมีขาตั้งขารอง
ดึงออกมาดึงออกมาดึงออก
เพราะว่า
ดึงไงอ่ะ
มา
เก้าอี้ที่ดีต้องไม่ทำให้เราเมื่อยขาไม่ให้ทำให้เราขาชาเอาทำไมไม่มีแรง
เออ
โอ้ไม่มีแรงออกกำลังกายทำไมเนี่ย
ไม่มันไม่ตรงหน้าไง
นั่นขึ้นนั่นแหละ
อ่า
ถามว่าถ้าเอนขนาดเนี้ยไม่น่าทำงานละ
นี่คือเตรียมนอนละแต่ว่าโอ้ยเมื่อยแล้วฮะนอน
น่าจะหลับ
เดี๋ยวนะไม่เข้าใจว่าตรงนี้มันกันชาได้ไง
คือเรานั่งนานๆมันจะจมไง แล้วเบาะเขาเหมือนรองรับดี
อ๋อ
มันก็เลยจะไม่ไม่เกิดอาการชา
ชาตรงขาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันเป็นเก้าอี้ที่แก้ปัญหาเรื่องกัญชาแล้วก็มีที่เหยียดขาไม่ให้ขาเมื่อย
กัญชานี่หวีดมัน
กันขาชาไม่ใช่กัญชานะ
เออเดี๋ยวอันนี้ยังไม่หมดมันดึง
อ่ะจบ
อ่ะ
ออกมาได้ด้วยจ้า
ดึงออกมาได้อีกเหรอ
อ่ะดึง
อ๋อ
อ๋อ
ดึงออกมาเป็นเก้าอี้อีกตัวหนึ่งทำให้ดูปล่อยปล่อยเน่เน่เน่
ไหนอ่ะเฮ้ยจริงดิ
เน่ความไฮโซ เอ๊ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้จริงเนี่ยอันนี้ไม่รู้จริงเฮ้ยอันนี้นั่งได้จริง
ไม่มันมันไว้วางขาเหมือนกันนั่นแหละ
นี่ไว้วางขานี่ไง
อ๋อคุณพระ
คุณซื้อหนึ่งคุณได้ถึงสองตัว
ขายาว
<laughs> อ่ะลองดิ ลองดิ
โห สบายมากทุกคนเก้าอี้นี้ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปรับเอนได้ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา คอหมุนได้ทุกเขาเรียกว่าอะไรเออคอ สาม ดี นะที่วางขานี่จริงๆชอบมากเลยนะเก้าอี้ที่มีที่วางขาแบบเนี้ย
หลับจริงแต่เมื่อกี้ <laughs> มี หลีดไป
สรุปนะเก้าอี้นี้สบายปรับเอนได้ หนึ่งร้อยหกสิบ องศากันขาชาแล้วก็เก้าอี้เนี่ยห้าแฉกนะเขาหล่ออลูมิเนียมห้าแฉกแข็งแรงแน่นอนทนทาน อยากแนะนำทุกคนนะครับที่ดูช่องเราอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครกำลังหาเก้าอี้ทำงานหรือเก้าอี้เล่นคอมพิวเตอร์ถูกปะ
เก้าอี้เล่นเกมก็ได้นะ
เออ
เก้าอี้นอนได้ไหม
เก้าอี้นอน
ได้
Future Lab ใช่ไหม
ใช่ราคาเท่าไหร่ไม่แพงด้วย
ประมาณสี่พันห้า
สี่พัน กว่าบาทเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อเอาไปตำกันเอาสิเรามานั่งมาสาม สอง หนึ่ง แทนที่จะช่วยกู แทนที่จะช่วยกู คนไม่มีเก้าอี้ก็อย่างเงี้ยแหละ
อันนี้เอา
เดี๋ยวกูจะเก็บเงิน สี่พัน ซื้อเก้าอี้ดีๆมาใช้กับเขาบ้าง อยากได้เก้าอี้ดีๆไปซื้อที่ Future Lab นะครับทุกคน